วันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ช่องส่องผี พบกับ
ขนลุกเลยอ่ะ แล้วที่ร้องเมื่อกี้รู้สึกตัวไหม
อ่ารู้สึกรู้สึกตัวค่ะรู้สึกตัวแต่พยายามมันควบคุมไม่ได้ค่ะ มันมันแต่แต่รู้สึกตัวแต่ว่าที่คำรามมันออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวย สิง ร่าง ติดตามภาพจริงเสียงจริงในช่องส่องผี พุธนี้ สองทุ่มสิบห้า ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีผีอยู่ไหม สบายดีไหมเธอกลัวผีสิงหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นมีผีอะไร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ไปยืนปราบผีข้างๆเธอ
ห้ามพลาด
อืม